อ่ะเฉลยเลยแล้วกันนะคะทุกคนว่าของขวัญนะคะที่ได้จากคุณปู่คุณย่าของน้องอาทูเนี่ยก็จะได้รับเป็น สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่หนูปากแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หนูนะคะจะพาทุกคนตามที่สัญญาเลยนะคะ ว่าเราจะเปิดของขวัญของน้องอาทูที่มีมูลค่านะคะ แพงกว่ารถเบนซ์นะคะคันแรกที่เรารีวิวไปแล้วนะคะ ที่เป็นของขวัญจากคุณปู่และคุณย่าในวาระโอกาสที่น้องอาทูเนี่ยนะคะ สอบผ่านเตรียมเข้าโรงเรียน แต่ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยบอกเลยนะคะ ว่ามีของขวัญที่ใหญ่กว่านี้ราคามูลค่าเนี่ยมากกว่านี้ประมาณ300 เท่ากดเลข0ไปเลยนะคะ300 เท่าจากอันนี้มันเป็นราคาเท่าไหร่ แล้วทีนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปอัปเดตด้วยนะคะว่าต้นไม้ที่เราอ่ะเคยปลูกเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างโตขึ้นมาเท่าไหร่แล้วนะคะ จะรอดหรือไม่รอดมีต้นไหนที่แบบตายไปบ้างแล้ว หรืออะไรยังไงนะ มันจะเป็นต้นใหญ่มากอะคิดดูสิคนกรุงเทพในอีก100 ปีข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเหลนรุ่นหลานมีออกซิเจนที่หายใจอะอย่างน้อยก็คือมาจากแม่หนูอะ100 ต้น ตอนนี้นะคะระหว่างที่แม่หนูนะคะ รออาหารนะคะ เราก็ทำการเสิร์ฟอาหารให้น้องลูกหนูก่อนนะมาเติมพลังก่อนนะโทเช็ดปากก่อนลูกเช็ดน้ำลายก่อนเช็ดน้ำลายนี้ก่อนน้ำลายหนูอยู่นี่โอเค อาทูสวัสดีครับโอเค เปิดรายการอย่างเป็นทางการนะคะ จากลูกหนูนั่นเองเนาะอาทูมาหม่ำก่อนลูกอ่ะ นี่นะคะ อะไรเนี่ย เมามอยยังไม่ทันเสร็จอาหารมาถึงแล้วนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะบอกเลยนะคะว่าผัดไทยควรจะต้องกินทันทีเลยนะคะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็จะไปทำภารกิจของเราในวันนี้นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะหลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็กำลังจะเดินทางไปที่ดินที่แม่หนูเคยทำ EP ปลูกต้นไม้เอาไว้แล้วนะ แต่ก่อนที่เราจะเดินทางถึงนะคะ เราก็มาคุยกันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันน่าสนใจมากเลยนะ เมื่อวันก่อนเนี่ยเพื่อนสามีนะคะมานั่งเมาท์มอยอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็เขาก็ถามถึง EP นี้นะคะว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ากับการที่เราปลูกไม้เศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถที่จะหารายได้ให้เรากับในอนาคต มันจะมีคำพูดหนึ่งเนี่ยบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าการที่เราปลูกต้นไม้ 10,000 ต้นในวันข้างหน้าถ้าเราขายได้ 10,000 บาทต่อต้นเนี่ยเราจะมีเงิน 100 ล้านบาทนะคะ ในระยะเวลาแค่ 10 ปีเท่านั้นอันนี้มันจริงหรือไม่นะคะ ก็จริงๆแล้วว่าการที่เราปลูกไม้เศรษฐกิจเนี่ยต้นไม้แต่ละอย่างอะแต่ละประเภทอะมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศนะคะ ของเรื่องสภาพภูมิประเทศนะ แต่ละอย่างก็จะไม่เหมาะกับที่ตรงนั้นยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยเมื่อหลายสิบปีก่อนเลยใช่ไหมคะก็คือคนเนี่ยนิยมมากนะคะ ที่ปลูกต้นไม้สักทอง คือไม้สักทองเมื่อก่อนเนี่ยคือราคาสูงแบบลิบลิ่วมากเลยถูกไหมแต่ทีนี้ทั้งนั้นแล้วว่าถ้าเราปลูกในภาคกลางอ่ะมันไม่เหมาะไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบปริมาณฝนหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ มันทำให้ไม้เนี่ยไม่สวยคือมันไม่มีลายเลยนะแล้วก็คือเนื้อก็คือแบบเป็นม้วนๆเป็นร่วนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วว่าไม้สักทองเนี่ยเหมาะมากเลยนะคะกับการที่เราปลูกในภาคเหนือเท่านั้นทีนี้แล้วเรามาพูดถึงเรื่องไม้เศรษฐกิจดีกว่าของไทยเนี่ย5อันดับที่ขายดีมากๆเลยนะมันก็จะเป็นพวกแบบไม้พยุงเนี่ยอันดับ1เลยนะคะท่อนหนึ่งนี่ขายได้เป็นล้านบาทเลยนะคะอันดับ2ก็จะเป็นไม้ชิงชันนะขายได้ท่อนละ 800,000 ลงมามันก็จะเป็นพวกแบบไม้ประดู่ป่าแต่สังเกตได้เลยนะคะว่า3ไม้เนี่ยถ้าเราไปขายที่จีนเนี่ยนะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าได้ราคามากกว่า3เท่าเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะที่จีนเนี่ยเขาจะนิยมมากนะคะสำหรับไม้เนี่ยที่มีเนื้อสีแดงทุกคนคงจะรู้จักพระราชวังต้องห้ามเป็นอย่างดีนะคะส่วนมากแล้วเฟอร์นิเจอร์หรือแบบว่าการตกแต่งเนี่ยเขาจะทำไม้มาจากสีแดงเท่านั้นเพราะเชื่อว่ามันจะสื่อถึงความมั่งคั่งและร่ำรวยนั่นเองทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยบอกว่าโอ้โหกว่าจะต้องรอแบบอีก10ปีเลยอะแล้วถ้า10ปีแล้วตัดไปแล้วแบบอะไรยังไงล่ะเอาแล้วเราจะหาเงินยังไงต่อแล้วระหว่าง10ปีอย่างนั้นล่ะเราจะต้องรอถึง10ปีเลยเหรอมีทริคเล็กน้อยนะคะในระหว่างที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยทุกคนเราสามารถที่จะปลูกต้นน่ะที่มันมีรอบตัดฟันน่ะต่ำกว่า3ปีต่ำกว่า10ปีได้เพื่อเป็นการหารายได้ระหว่างช่วงระยะเวลานั้นๆนั่นเองเนาะไม้เนี่ยที่สามารถตัดฟันได้ต่ำกว่า3ปีอ่ะมันก็จะเป็นพวกไผ่นะคะหรือเป็นยูคาลิปตัสนั่นเองเนาะต่ำกว่า10ปีก็จะเป็นพวกยางพารานะและระหว่างนั้นนะคะทุกคนเรายังสามารถหารายได้เสริมโดยการที่ต้นไม้เนี่ยพอมันขึ้นไปสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหมคะมันก็จะเริ่มมีกิ่งก้านรกกระหูลูกกระตาแบบมากๆเลยแล้วก็สามารถที่จะตัดตรงนั้นเนี่ยนะคะมาทำเป็นฐานได้ก็คือเราตั้งเตาเผาถ่านขึ้นมาเลยนะคะซึ่งก็สามารถขายได้เป็นกระสอบกระสอบพูดง่ายๆเลยกระสอบหนึ่งละ100 บาทอ่ะ100กระสอบนี่ก็คือ 10,000 บาทแล้วถูกไหมคะต้นไม้เนี่ยเวลามันมีใบไม้ตกลงมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราสามารถที่จะนำมากวาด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 รวมกันนะคะแล้วก็ไปทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ได้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าถ้าเราศึกษาจริงๆแล้วจะรู้เลยว่ารายได้เนี่ยมันมาจากทีละเล็กทีละน้อยทีละจุดที่เราอาจจะเคยมองข้ามไปนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้แม่หนูก็กำลังจะเดินทางไปดูนะคะไม้เศรษฐกิจของแม่หนูนะคะที่ตอนนี้เราปลูกได้ราวๆ3เดือนแล้วนะคะว่าน้องๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะน้องๆเนี่ยจะโรยราไปแล้วหรือว่ายังไงแต่แม่หนูว่าไม่โรยราเพราะว่าช่วงนี้คือฝนตกหนักมากที่ดินของเราเนี่ยโชคดีมากอย่างหนึ่งเลยนะคะตอนแรกเนี่ยพูดเลยว่ามูลค่าเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้สูงขนาดนี้แต่มันสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดขึ้นเป็น2เท่าเลยเนี่ยเพราะว่ามี BTS แม่หนูก็เลยเล็งเห็นว่านอกจากที่ดินเราจะมูลค่าสูงขึ้นแล้วอะเรายังสามารถที่จะปลูกไม้เหล่านี้นะคะให้ที่ดินของเราอะมีมูลค่ามากขึ้นคือเป็นการหารายได้ได้หลายช่องทางในทรัพยากรที่เรามีอยู่ซึ่งเป็นยังไงแม่หนูก็จะพาไปอัปเดตกันค่ะ ผ่านมา 2-3 เดือนแล้วนะคะเนี่ยคือบอกเลยนะทุกคนว่าแม่หนูเนี่ยเตรียมกุญแจมานะคะเพื่อที่จะไขนะคะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตนะคะสภาพต้นไม้ของเรานะแต่นะตอนนี้แล้วอะคือไม่เข้าใจว่าถ้าไม่มีอุปสรรคนี่คือไม่ใช่แม่หนูปากแดงหรือยังไงคลิปเรามันก็จะต้องแบบว่ามีอุปสรรคนะคะเหมือนเป็นการแบบบททดสอบนะคะว่าแม่หนูเนี่ยจะมีความพยายามแบบขนาดไหนนะความพยายามแบบมีทุกคนแต่ความกลัวมันมากกว่าคิดออกปะคือข้างในเนี่ยแม่หนูคือจินตนาการมาแล้วนะคะว่าจะต้องมีงูแล้วก็มีเงี้ยวแน่นอนนะคะบอกเลยนะคะว่าเมื่อเช้านี้ฝนก็เพิ่งตกต้นไม้พยุงต้นประดู่ใจต้นมะฮอกกานีของแม่หนูเนี่ย <laughs> คือมันรอดไหมโอ้โหมองไม่เห็นเลยค่ะทุกคน นี่คือทุกคนเห็นอะไรบ้างเห็นอย่างที่แม่หนูเห็นใช่ปะคือไม่เห็นอะไรเลยไงนอกจากแบบวัชพืชนะคะแล้วก็ต้นหญ้าทั่วไปนะ ซึ่งไม่รู้จะอัปเดตยังไงเลยแต่ที่มั่นใจคร่าวๆแล้วอะแม่หนูว่าต้นไม้ไม่น่าตายนะคือ ถ้ามันจะเขียวชอุ่มขนาดนี้ ตอนนี้นะคะทุกคนรถติดนะคะแล้วก็ทำท่าฝนจะตกอีกแล้วแผงเหมือนกำลังจะหมดไปหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะทูเนาะดูสิอ่ะเฉลยเลยแล้วกันนะคะทุกคนว่าของขวัญนะคะที่ได้จากคุณปู่คุณย่าของน้องอาทูเนี่ยก็จะได้รับเป็นที่ดินนะคะมูลค่าหลัก10 ล้านบาทเลยตอนนั้นแม่หนูบอกไปว่ามันมูลค่าแบบว่าอุ้ยมากกว่า300เท่าตอนนั้นแม่หนูตกเลขนะคะจริงๆแล้วมันก็เป็นพันเท่าอาทู นี่นะคะผู้ซึ่งแบบว่าไปไหนไปกันกับแม่หนูนะคะก็คือจะพาเจ้าตัวเนี่ยมาดูที่ดินของตัวเองนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอย่างที่ทุกคนรู้ไปนะคะว่าที่ดินน่ะที่เราต้องปลูกต้นไม้ตรงนั้นเป็นเพราะว่าคนเนี่ยเอาขยะมาทิ้งเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเศษซากรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้ที่ดินของเราเนี่ยมันไม่สวยงามแล้วมันก็เลอะเทอะมากเช่นกันเลยค่ะทุกคนตรงที่ตรงนี้นะคะที่เป็นของขวัญของน้องอาทูเนี่ยนะคะโดนรุกรานนะคะโดยการแบบว่าเอาสิ่งของนะคะสิ่งแบบปลูกสร้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาวางทิ้งเอาไว้แบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยข้อเสียเลยนะคะทุกคนของการที่เราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปดูที่นะคะแล้วก็บอกเลยว่าเรายังไม่ได้ล้อมรั้วนั่นนะคือเป็นเหตุผลในวันเนี้ยที่แม่หนูต้องมาลงพื้นที่ดูนะคะเพราะว่าเราจะต้องมาการกะดูคร่าวๆเพื่อที่จะล้อมรั้วครั้งเนี้ยจะเป็นครั้งแรกของแม่หนูนะคะที่ได้ลงพื้นที่จริงเพราะบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์พร้อมกับเจ้าตัวก็คือกับน้องอาทูอาทูยังไม่เคยเห็นเลยใช่ไหมพ่อหนูกับย่าหนูเขาก็ลงพื้นที่มาดูของเขาแล้วเขาก็ตกใจมากนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะตรงนี้นั่นเองนะณวันนี้แม่หนูก็เลยมาตรวจความเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป็นภารกิจที่เราจะต้องรีบล้อมรั้วนะคะเพื่อที่จะได้แบบปกป้องนะคะคนที่ไม่น่ารักเอาของมาทิ้งอีกนะจ้า ไม่หลงแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็ยังพอจะมีแสงอยู่รำไรนะคะ ให้แม่หนูเนี่ยได้มีโอกาสได้เมาส์มอยนะคะ แล้วก็ฝอยไปก่อนเนาะบอกเลยนะคะทุกคนว่าวันนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นการแรลลี่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรเล่นเกมมหาสมบัติอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแผนที่ก็ไม่มีนะคะ เพราะว่าปู่หนูนะคะ แล้วก็ย่าหนูก็ไม่มีแผนที่นะคะ ไม่มีการปักหมุดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้แก่เราก็เป็นการบอก location นะคะว่าอ่ะอยู่ซอยนี้นะคะ ซอยนี้แยกนี้นะเลี้ยวขวานะเข้ามาเป็นทางทีนะคะเลี้ยวซ้ายที่แม่หนูเดินมานะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นของเด็กชายอาร์ทูนั่นเองนะคะ โอ้โห ความพิเศษของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากนะ แต่ว่า location อาจจะมีการแบบว่าเข้าซอยไม่ได้ติดถนนใหญ่อะไรมากมายนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยแถวๆนี้แล้วก็จะเป็นซอยที่เป็นที่อยู่ของคนที่เขาก็มาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ คนที่เขาอยู่อาศัยแถวเนี้ยอาจจะเห็นว่าที่ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้ประโยชน์ใดๆ เขาก็เลยอยากให้มันเกิดประโยชน์ส่วนตัวกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็มีการบุกรุกนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ โดยการแบบว่าสร้างเป็นเพิงเอาของมาเก็บเอานู่นมาเก็บนะคะ ซึ่งเนี่ยเมื่อกี้แม่หนูก็ยังเห็นคร่าวๆก่อนในนี้เรามีการแจ้งให้เขารื้อถอนไปแล้วนะ มาเป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะสำหรับใครนะคะ หลายๆคนเนี่ยที่มีที่มีทางนะคะที่ไม่ได้ใช้นะ ลงทุนหน่อยนะคะ ล้อมรั้วเลย การที่แม่หนูมาในวันนี้ก็เป็นการทำภารกิจเป็นหูเป็นตาให้กับน้องอาทูแล้วนะคะ เพราะว่าน้องอาทูเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่รู้อะไรเลย <laughs> ว่าตรงนี้ของฉันเหรอ ใช่ของยูนั่นแหละ นี่เห็นไหม ก็จะพาไปดูนะคะ กับการที่เราไม่ล้อมรั้วแล้วล้อมลวดหนามเนี่ยทุกคนมันก็จะมีนะคะของที่ เขาเอามาวางทิ้งเอาไว้นี่เห็นไหมยังมีแบบกระบงกระเบื้องอะไรอยู่เลย และถ้าใครชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่หนูปากแดงด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์มาทางด้านล่างนี้ Facebook Page แม่หนูปากแดง Instagram tidathip ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ ในเทปหน้าค่ะ บ๊ายบาย